นาเดียทาโมทาควาคาโลสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้จะมีครูใหม่มา เพราะว่าครูได้เป็นหัวหน้าใหญ่ เข้ามาเลย
เฮ้ยสัตว์ประหลาด
ไม่ใช่นะจ๊ะนักเรียนคนละจักรวาลกัน
อ๋อโอเคครับ
แล้ววิธีสอนนักเรียนใช้ skill ก็เป็นหน้าที่ของครูแล้วกัน
โอเคค่ะครู
งั้นครูใหญ่ไปแล้วนะ
เอาล่ะครูชื่อมาริจำได้กันหรือเปล่า
จำได้ครับ
ไหนบอก skill พวกเธอมาสิเดี๋ยวครูจะได้สอนถูกทาง
เออนั่นสีของน้ำคือพลังอะไรเหรอวะ
บอกพลังของแต่ละคนมาเลย
ดาวพิเศษจงมา โอ้โห
พลังดีนะแล้วอีกคนล่ะ
Fire
โอเคแล้วของอีกคนล่ะ
โอเคครับ
แล้วของอีกคนล่ะ
แป้งเย็น
พอได้แล้วนักเรียน เอาล่ะนักเรียนครูคิดว่าต้องไปเรียนกันข้างนอกก็แหละ
โอเคครับ ครู
เอาล่ะนักเรียนเดี๋ยวจะมาฝึกกันแต่ละคนเลยทุกคนหลบไปก่อนยกเว้นน้ำ
โอเคค่ะครู
พลังของเธอคือพลังอะไรล่ะ
พลังเสกของได้ทุกชนิด
นายลองทำให้ครูดูหน่อย
ปืนวิเศษ
ยิงได้จริงเปล่า
ครูจะลองปะล่ะ
ไม่
อ๋อหนูคิดว่าอยากลอง
เอาล่ะนักเรียนครูใหญ่ได้บอกว่าจะให้แบ่งทีมไป2ทีมทีมละ2คนให้มาต่อสู้กันให้จับคู่กันเองเลยนะ
โอ้น่าจะดีได้อยากเลือกคนที่เข้าร่วมว่าแต่ครูพลังอะไรล่ะ
ของครูไม่ใช่แนวต่อสู้แต่เป็นการรักษาคน
ใช้ยังไงหรอครับทำให้พวกเราดูหน่อย
ไหนใครมีแพ้มา
ผม โอเคครับ แตะหัวผมทำไม
จงหาย
โอ้โหไม่มีแพ้เลยพลังครูนี่สุดยอดจริงๆโอ้ครับครูครับผมมีเรื่องเล่า
เรื่องราวอะไรหรอ
เมื่อวาน
ทำไม
อยู่ดีๆมีเด็กที่ไหนมาไม่รู้ชื่อส้ม
อ๋อส้ม ลูกศิษย์ครู
จริงเหรอครับ
จริงสี่คนชื่อส้มอ่ะเสื้อเหลืองผมส้มใช่ไหม
ใช่ที่แท้เอ้ย
เอาล่ะนักเรียนใกล้เลิกเรียนแล้วกลับบ้านเลย
เฮ้ยใครอ่ะ อ๋อคนนั้นนี่เองเอาปะล่ะเอาดิชาโคหลบไปแป้งเย็นวับ เฮ้ย ตายซะไอ้พวกโง่อะฮือ แน่จริงก็ใช้ skill อัดเราให้ได้ดิแป้งเย็นส้มหวาบน้อยแน่ชอบหลบจังอีนี่เนี่ยไม่ได้การลูกทีพิฆาตมา แป้งเย็นส้มหวาบเฮ้ยลูกทีพิฆาตมา อุ้ยเหยียบขี้มาซะด้วย อย่ามาไข่กูลูกทีพิฆาตมาชูแวบ เฮ้ยอยู่ไหนวะท่านแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ อะฮือ Fire โอ้ยร้อนร้อนลูกถีบอรหันต์อะฮือในที่สุดฉันก็ล้างแค้นให้ตัวเองได้แล้วหวัดดีน้ำ แกเป็นใคร สมเด็จสไนเปอร์ น้ำเธอเป็นอะไรเนี่ย ใครชื่อน้ำ ก็เองไง เฮ้ย ไอ้นี่ความจำเสื่อมหรือไงวะ ตายซะเถอะอะปิ้ว กลับเข้าร่างเดิม ฮึฮึฮึไอ้พวกโง่ นี่เธอเป็นใคร ฉันไม่บอก เองไม่บอกใช่ไหม ดาบวิเศษตีให้โดนดิ อ้าว พูดแบบนี้เฮ้ยยา เฮ้ย มันหายไปไหน เฮ้ย มันไปอยู่ข้างล่างฉันได้ไง อ้าว ไอ้ส้ม โอเคครับอะฮึ ขอบคุณมากดำขาว ขอให้ไปสู่สุคตินะ ไม่ อะฮึ ในที่สุด